ก็สวัสดีครับก็ต่อเนื่องกันเป็นคลิปที่2นะไม่เจ้าไม่รู้ทำไมนะพอเราขับรถเนี่ยไอเดียหรือว่าความคิด ที่จะพูดคุยที่จะทำเป็นคลิปวิดีโอเนี่ยแม่งแม่เจ้าผุดขึ้นมาเยอะแยะมากมายก่ายกองนะคลิปนี้เดี๋ยวจะมาพูด เรื่องการเข้าเช็คระยะในศูนย์กันบ้าง นะ ว่า เรา สามารถที่จะ เลือกนะจุดไหนที่เราไม่ต้องการให้ทำหรือว่าจุดไหนที่ต้องการให้ทำได้หรือเปล่า นะจุดไหนที่ควรทำจุดไหนที่ไม่ควรทำระยะเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่นะจากประสบการณ์อันน้อยนิดที่เราเคยใช้รถมาจะเป็นยังไง นะเดี๋ยวมาพูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันนะครับ ครับก็มา พูดคุยกันนะเกี่ยวกับ service กันบ้างนะแน่นอนคุณซื้อรถยนต์เนี่ยก็ต้องมีการบำรุงรักษาและ service แม้ว่าจะเป็นรถไฟฟ้าก็ตามนะยุคนี้รถไฟฟ้ามันก็ดีซะเหลือเกินนะ ลดราคากันดีใช่ไหมโชว์ <laughs> โอเคนะผมจะพูดแต่เฉพาะของ Isuzu ก่อนนะ
แต่ถ้าน้ำท่วมดีกว่านี้รถไฟฟ้า
กูเห็นจอตายกันเป็นว่าเล่นเลยนะไอ้นี่จะพาผมออกทะเลนะอ้าวเดี๋ยวของซื้อการ service การบำรุงรักษาของรถยนต์ Isuzu น่าจากประสบการณ์น้อยนิดที่เราอยู่กับ Isuzu มากี่ปีวะเนี่ย
ประมาณ5 ปี 6 ปี
4-5 ปีนะตั้งแต่ Highlander Z LDA ของโชเฟอร์ ตอนเดียวเพื่อนสี่ล้อ Spark แล้วก็ล่าสุด Isuzu Mu X และก็ต่อไปอนาคตก็ V-Cross Cab ไม่แน่อาจจะมาก็ว่ากันไป นะเล็งๆไว้สีส้มนะถ้ารวยแล้วนะถ้ารวยแล้ว <laughs> ก็ หนึ่งแหละการเช็คระยะนะของ Isuzu นะนี่พูดอะไรกัน Isuzu เลยกัน นะของ Isuzu เนี่ย6 เดือนหรือทุกๆ 10,000 กิโลนะเขาจะมีใบอันนี้เอามาเขียนไว้ พระเจ้า นี่ต้องขอวนนิดนึงนะก็คือตอนเดียวเคลื่อนสี่ล้อเนี่ยมันเกินเวลาแล้วนะแต่ไม่น้อยนะครับ ถ้าคุณขับน้อยเนี่ยเขาก็เอาเดือน เอาเวลาเดือนปีเป็นหลัก นะแต่ถ้าคุณขับมากเนี่ยก็เอาเลขไมล์เป็นหลัก
ทำไมน้ำมันมันบูดอ่ะ
นะ ก็คือน้ำมันเนี่ยมันมีระยะ การเสื่อมสภาพของตัวน้ำมันเองนะก็เหมือนกับ มันของทุกอย่างแหละมันมี วันเวลาหมดอายุนะน้ำมันเครื่องก็เช่นกันแม้ว่าคุณจอดรถเฉยๆ ไม่ได้ขับไปไหน บางคนก็บอกว่าขับรถกูก็ไม่ได้ขับเนี่ยเดือนนึงขับ 4-5 ครั้งไปเดือนนึงขับ น้อยมาก ไม่ต้องรีบไม่ต้องเปลี่ยนไม่ต้องนั่นก็ได้นะไม่ต้องลาก
ไม่ต้องได้เลย
ไม่ต้อง ถ่ายก็ได้อะไรเนี่ยมันเป็นความเชื่อผิดๆนะเมื่อก่อนผมก็เชื่อแบบนั้นแหละ เพราะว่าน้ำมันเครื่องมันก็มีระยะ อายุของมัน นะครับก็คือมันมีความชงความชื้น นะความร้อนอะไรพวกนี้นะมันเกี่ยวข้องนะทำให้มันเสื่อมสภาพ เราก็ต้องเปลี่ยนตามที่เขาแนะนำ นะก็ประมาณนี้กันนะเกริ่นหัวคร่าวๆแล้วเขาเรียกเปิดหัวเขาเรียกอะไรนะน้ำจิ้มก่อน <laughs> นอกเรื่องไปสักแป๊บก่อนแล้วก็เข้าเรื่อง นะเอ้า10,000 กิโลเลข <coughs> 10,000 กิโลเลขของ Isuzu เนี่ย หรือว่า6 เดือน นะทำอะไรบ้างนะถ้าเป็น D-Max Mu X เนี่ยจะคล้ายๆกัน 1.9 3,000 จะคล้ายๆกันนะขับ4ขับ2จะคล้ายๆกัน นะก็คือยกตัวอย่างคันนี้ 3,000 ขับ4แน่นอน 10,000 กิโลแรกของขับ4นะตอนเดียวเพื่อน4ล้อเครื่อง 3,000 น้ำมันเครื่อง นะครับ รู้สึกว่าน้ำมันเครื่องอย่างเดียวหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะน้ำมันเครื่องแล้วก็จะมีอัดยอยเพลากลาง นะ ตัวจับระหว่างเพลากลางกับเฟืองท้ายแล้วก็มาเกียร์เขาเรียกว่ายอยเพลากลาง นะก็ต้องอัดทุกๆ10,000 กิโลหรือว่า 20,000 กิโลเนี่ยไม่แน่ใจอันนี้ขอยกไว้แต่ว่าน่าจะ10,000 โลก็อัดแล้วแหละ เพราะมันเป็นรถใช้งานหนักมันฟรีมันปั่นอะไรเนี่ยเขาก็มียอยตัวยึดเพลากลางตัวยึดเนี่ย ให้มันอัดจระบีได้แต่ตัวธรรมดาไม่สามารถอัดได้ นะตัว 1.9 ขับ2หรือว่าจะเป็น 3,000 ขับ2เนี่ย ขับเคลื่อน2ล้อนะ จะไม่มีตัวนี้นะรู้สึกว่าจะไม่มีตัวนี้ตัว 1.9 เนี่ยไม่มีเลย นะก็คือเสียแล้วเปลี่ยนเลยนะ แล้วเราจะรู้ได้ไงว่ามันจะเสียเหรอน่าจะเป็นแสนโลแหละ จากประสบการณ์ที่เราเคยใช้เจ้าตัวรถเก่าๆนะจะเป็นของยี่ห้ออื่นนะ ก็ประมาณ 150,000 200,000 เนี่ยถึงจะเปลี่ยนยอยแต่ถ้าตัวนี้ได้อัดยอยเนี่ยเรื่อยๆก็อยู่ได้ยาวๆไปเลยนะ ก็เข้าใจแล้วว่าทำไมเขาถึงทำให้มันอัดได้ก็คือรถขับสี่เนี่ยมันจะปั่นมันจะฟรีอยู่ตลอดเวลาในโคลนในตมแล้วเนี่ยมันจะทำงานหนักก็ต้องอัดได้แบบนี้ถูกแล้วแหละที่เขาออกแบบมาแบบนี้ นะของ Isuzu เนี่ยก็10,000 โลแรกก็ประมาณนี้แหละ ถ่ายน้ำมันเครื่องอัดยอยเปากลางกรองเนี่ยไม่เปลี่ยนนะ คุณสามารถแจ้งเพิ่มได้ว่าเปลี่ยนกรองหรือไม่เปลี่ยน นะผมลองแล้วนะมันก็กรองของมันเนี่ยสามารถอยู่ได้ถึง 20,000 กิโลก็โอเคนะ มันก็จะหนักๆหน่วงๆหน่อยก็ทนๆขับไปได้หรือว่าคุณไม่ชอบก็สั่งเปลี่ยนได้ค่า service ก็จะเพิ่มขึ้นมาอีก นะครับ เนี่ยใช้งบรถไป10,000 โลแรกแล้วนะก็ค่าใช้จ่ายก็ประมาณพันนิดๆนะถ้าเป็นตอนเดียวเพื่อนสี่ล้อ ต่อมา step ที่2เนี่ยก็คือ 20,000 กิโลหรือว่า12 เดือนนะครับ ก็จะมี สำหรับ Isuzu นะก็จะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเปลี่ยนไส้กรอง นะเปลี่ยนไส้กรอง ก็ทั่วไปแหละแล้วอะไรอีกล่ะก็เช็คระบบต่างๆนะ30 จุดอะไรพวกนี้ เนี่ยมันจะเพิ่มกรองมาแล้ว นะ ก็เป่าทำความสะอาดกรองอากาศนะ step 20,000 โลเนี่ยไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับ กดอะไรล่ะ พอ 30,000 กิโล นะของตอนเดียวกับเพื่อนสี่ล้อเนี่ยทำอะไรวะ ผมไม่แน่ใจว่าทำอะไรบ้างแต่ก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะเขาจะสลับเปลี่ยนแต่น้ำมันเครื่องอย่างเดียว 30,000 กิโลก็ไม่มีอะไรมากเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง กับเฟืองท้ายหรือเปล่าไม่แน่ใจน่าจะมีน้ำมันเฟืองท้ายนะช่วง 30,000 กิโลเนี่ยแล้วก็เปลี่ยนกรองแอร์ด้วยหรือเปล่าไม่รู้นะครับแต่กรองแอร์กรองแอร์เพราะเคยไป สอบถามเนี่ย นะ 30,000 กิโลเนี่ยกรองแอร์ กับเฟืองท้ายนะที่เพิ่มขึ้นมาที่เหลือก็น้ำมันเครื่องกรองน้ำมันเครื่องก็เขาไม่เปลี่ยนนะเขาจะไปเปลี่ยนทุกๆ 20,000 กิโล นะ โอเคนั่นเดี๋ยวต่อไป40,000 กิโลเนี่ย 40,000 กิโลเนี่ยเช็คใหญ่ก็เรียกเช็คใหญ่มีอะไรกันบ้างเดี๋ยวมารับชมรับฟังนะครับ ครับพอช่วง 40,000 กิโลเนี่ยใครใช้ ISUZU ก็น่าจะรู้กันดีนะเป็นค่าใช้จ่ายที่ต้องกำไว้สัก 5,000 ถึง 6,000 เลย เจอมาสดๆร้อนๆในเจ้า MU-X แม่เจ้าเขาล้างแอร์นี่แหละ สิ่งที่ผม จะพูดนะก็คือล้างแอร์จำเป็นไหม นะโชว์รูมก็บอกว่า 40,000 โลเฮ้ยน้องมันล้างได้แล้ว นะไอ้เรื่องน้ำมันเครื่อง กรอง แล้วก็อะไรอีกล่ะน้ำมันเกียร์นะสำหรับเกียร์ธรรมดาเนี่ยต้องเปลี่ยน 40,000 โล นะไอ้พวกนี้ก็ปกติ 40,000 โลของ ISUZU นะแต่แอร์เนี่ยเราจะมาพูดว่าเฮ้ยมันจะเป็นไหม มันก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานของคุณนะพื้นที่ว่าเฮ้ยคุณคิดว่าจะล้างดีหรือเปล่าคุณไปใช้ที่ฝุ่นควันเยอะๆนะอย่างเชียงใหม่ณเวลานี้นะที่เราถ่ายคลิปเนี่ยวันที่ 6 เมษายน 2024 เนี่ยเชียงใหม่อากาศค่อนข้างที่จะ แย่ใช่ไหมโจเฟอร์หมอเขาบอกว่าอะไรนะ หยุดหายใจก่อนสัก2 สัปดาห์พ่อมึง <laughs> นะอากาศค่อนข้างแย่นะถ้าพื้นที่อากาศไม่ดีนะเผาอ้อยเผา ข้าวโพดอะไรพวกนี้นะ ผมไม่รู้เหมือนกันว่าเขาอยู่ยังไงนะฝั่งบนฝั่งภาคเหนือเพชรบูรณ์อะไรพวกนี้ณเวลาที่ผมถ่ายคลิปเนี่ยอากาศค่อนข้างที่จะแย่มาก นะถ้าแบบนั้นล้างแอร์ก็ดีนะครับเปลี่ยนกรองบ่อยๆก็ช่วยได้ นะแต่สำหรับเราเนี่ยพื้นที่ภาคใต้นะฝนตก ไหมเหรอก็ช่วงนี้ไม่ตกเหมือนกันนะฝุ่นก็เยอะเหมือนกันแต่ว่าไม่เท่าเชียงใหม่เชียงรายพวกนู้น ก็ไม่จำเป็นนะอีกอย่างหนึ่งก็คือรถ เลขไมล์น้อยกว่าเดือน ของเรานะเลขไมล์เนี่ยมันวิ่งน้อย เดือนมันถึงก่อน นะครับก็คือใช้น้อยเอาง่ายๆคือใช้น้อย ก็ไม่จำเป็นจะต้องล้างแอร์นะส่วนตัวคิดว่าไม่จำเป็น นะ เพราะว่าค่าล้างแอร์เนี่ยรู้สึกว่า1,000 กว่าบาทถึง 2,000 กันเลยทีเดียวเชียว นะจากที่แรกที่ผมโทรไปสอบถามเนี่ยโอ้โหแม่เจ้า 5,900 เฮ้ยยันลังก็ แล้วก็บอกพี่เขาผมขอตัด เรื่องการ service แอร์ออกไปนะครับก็ เหลือประมาณ 3,000 นิดๆ คือแบบไอ้ยาลังกานะ MU-X โดนไปแล้วนะโชเฟอร์เอาไปโชเฟอร์หนุ่มเอาไป service นะเป็นกูตัดออกนะไม่จำเป็นนะแอร์จริงๆแล้วแอร์รถยนต์เนี่ยความคิดเห็นส่วนตัวผมนะรุ่นใหม่ๆนะต้องย้ำว่ารุ่นใหม่ๆเนี่ย จากประสบการณ์ที่ใช้รถมานะ5 ปีแสนโล นะ 150,000 โล ค่อยล้างทีก็ได้นะ ขึ้นอยู่กับว่ามันเย็นไม่เย็นด้วยนะ เปลี่ยนกรองแอร์บ่อยๆนะเปลี่ยนกรองแอร์ทุกหมื่นสองทุกหมื่นโล20,000 โลเนี่ย แทบจะไม่มีความจำเป็นจะต้องล้างเลย นะดูในรีโวอ่ะใช้มาจะเข้าสู่ ปีที่7แล้วมั้ง7นะมัน18 19 20
น้ำมันเครื่องรีโวถ่ายยังอะ
22 23 24 7 ปีแล้วรีโว ถ่ายแล้วไงรีโวถ่ายแล้ว ไม่ได้ล้างแอร์เลยแอร์เย็นเจี๊ยบแอร์เย็นกว่าอีซูอีก
โคตรเย็นเย็นกว่า MU-X อีก
เติมน้ำยาแอร์ครั้งเดียวแม่งเย็นตลอดเลยเปลี่ยนกรองแอร์ทุกๆหมื่นโล20,000 โล
เย็นกว่า MU-X อีกนะทุกคน
ได้ ก็คือนั่นแหละก็คือทดลองมาแล้วลองมาตัวแล้วไม่มีความจำเป็นนะแต่ถ้าใครไม่สบายใจอยากทำตามศูนย์ service ก็ได้นะเปลี่ยนได้เลย ไม่ว่ากันนะแต่ความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะจากประสบการณ์แล้วก็พื้นที่ของเราการใช้งานเนี่ย มันไม่จำเป็น <laughs> ไม่จำเป็นจะต้องล้าง นะ ก็คือเนี่ยเราสามารถเลือกได้ ว่าเฮ้ยคุณจะล้างหรือไม่ล้างบางศูนย์เขาบังคับหรือเปล่า มันก็แล้วแต่นะบางศูนย์เขาบังคับให้ล้างก็ต้องทำตามเขา นะแต่สำหรับเราเนี่ยสำหรับอีซู ที่เราใช้อยู่เนี่ยเขาไม่บังคับตัดออกได้เลย น้องจะเพิ่มเติมตรงไหนได้เลยนะรอบนี้เราเปลี่ยนกรองโซล่าด้วย นะ ก็จะไปเปลี่ยนทุก 50,000 กิโลนะกรองดีเซลนะกรองน้ำมันเครื่องดีเซลเนี่ยของอีซูจะ 50,000 โล แต่ว่าเราเปลี่ยนก่อนนะเพราะว่าเครื่องมันค่อนข้างจะอืด ลงในระดับหนึ่งแล้วนั่นกินน้ำมันก็ในระดับหนึ่งแล้ว เปลี่ยนมันก็ดีนะตัวไม่กี่ร้อยนะ ข้อดีของอีซูก็คือแม่งอะไรไม่แพง อะไรแท้ไม่แพงค่าบำรุงรักษาไม่ค่อยแพงผมมองว่าผมค่อนข้างที่จะประทับใจในจุดนี้ของอีซูนะแต่ก็ ว่าไปตาม งานก็แล้วกันนะอย่างแอร์เนี่ย ชั่งน้ำหนักเอาดูส่วนตัวผมคิดว่าไม่ นะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเบอร์น้ำมันเครื่องนะลองมาแล้วลอง test ลองใช้มาแล้ว สั่งก็แท้กึ่งสังเคราะห์ เอาไหนดีระหว่างตัวนี้สองตัวนี้ของอีซูนะ ผมคิดว่า กึ่งสังเคราะห์ก็พอ นะเพราะว่าไม่ค่อยต่างมากต่างกันนิดเดียวนะนิดเดียวมันต้องใช้ความรู้สึกจับเอานะ ประหยัดน้ำมันนิดเดียวแรงขึ้นนิดเดียว นะอะไรอีกล่ะ เครื่องเงียบลงนิดเดียวไม่ ไหลลื่นนิดเดียว นะกับราคาที่บวกเพิ่มไปประมาณสัก 300-400 500นะ ไม่ค่อยคุ้ม คิดว่าไม่ค่อยคุ้มนะสำหรับสายประหยัดอย่างเราเนี่ยก็ ก็กึ่งสังเคราะห์ก็พอนะ โอเคนะเรื่อง service การบำรุงรักษาก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ กี่นาทีแล้ววะเนี่ย กี่นาทีแล้ว
12
โอ้โหพูดได้ยาว เสียงอะไรวะ <laughs> เสียงกบร้องในคอ พอดีเพิ่งกินน้ำนะก็โอเคคลิปนี้ก็เดี๋ยวสรุปท้ายคลิปสักเล็กน้อยนะมันก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานรถคุณเป็นหลัก นะแล้วก็ไปเลือกเอานะว่า เราจะตัดตรงไหนออกเราจะเพิ่มตรงไหนดี ลองชั่งน้ำหนักดูนะแต่ว่า step หรือว่าการเช็คระยะการเปลี่ยนชิ้นส่วนต่างๆการ service ต่างๆของรถยนต์ที่ค่ายรถเขาระบุมาระยะนั้นเปลี่ยนนี่ระยะนี้เปลี่ยนนั้นระยะนั้นเปลี่ยนตรงนี้ตรงนั้น มันก็เป็นราค่ากลางๆนะที่เขาคำนวณมาที่ควรจะเปลี่ยนที่ควรจะทำ ก็ หลักๆเนี่ยมันขึ้นอยู่กับการใช้งานของเราความสะดวกเราตังเรานะบางคนก็ใช้งานหนักจริงแม่งแต่ว่าตังไม่พอที่จะ service นะคุณจะตัดออกได้เลยนะตัดออกได้เลย นะแอร์เฮ้ยมันยังเย็นอยู่ตัดออกนะแต่ว่าพวกน้ำมันเครื่องเนี่ยตัดออกไม่ได้นะ กรองโซล่ายังไม่ตัดได้นะโอเคลองชั่งน้ำหนักดู โอเคนะคลิปนี้ประมาณนี้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีดูน้องครับก่อนสวัสดีครับผมนี่ดู ก็ดีของ D-Max นะเดี๋ยวเสริมนิดนึง กว้างขวาง รีโวนะนอนได้ไหมแบบนี้ได้แต่ว่า ไม่ค่อยสะดวกสบายนะ D-Max จะกว้างขวางกว่า เห็นไหมคนใช้งานจริงพูดตามความเป็นจริง นะแต่ก็แม่งเดี๋ยวดราม่าเขาอีกว่าไม่ใส่กัปตันซีทพ่อมึงนะไอ้เหี้ยกู <laughs> มึงคิดดูใส่ car seat แล้วนั่งยังไงโชเฟอร์ เขาเจอเห็นใจด้วยเลยคนมันมึงก็ใจเปล่าคนมันแบบไม่ได้รวยทุกคนไอ้ชิบหาย อารมณ์มารวยได้ยืดหยุ่นได้นะครับ โอเคพอแล้ว